แนะนำทีมโนเอลตัวละครซีซั่นสองโนเอลชุดว่ายน้ำมาปั้นตัวเตรียมของกัน สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำการเลือกปั้นตัวละคร เพื่อเอาไปเข้าคู่ทีมกับโนเอล ด้วยความที่ว่าโนเอลเนี่ยจะเป็นตัวละครสำคัญ ที่จะเอาไว้ใช้เล่นในกิจกรรมต่างๆ การที่เราเลือกตัวละครปั้นติดไว้ และเอาไปใช้ในทีมของโนเอลก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่บางคนอาจจะไม่มีตัวละครหรือตัวละครน้อย ถ้าเราจะเลือกจัดทีมแต่ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อย่างเดียวก็อาจจะเหนื่อยเราหน่อยนะครับ ฉะนั้นบางทีเราอาจจะผสมพวกตัวละครระดับ เอส อาร์ เพื่อเอาไว้เล่นในกิจกรรมต่างๆ ก็ได้เช่นกัน ในส่วนของการจัดทีมด้วยความที่ว่าในวันอัดคลิปนะครับโนเอลยังไม่เข้า แต่ผมก็จะพูดเกริ่นไกด์ไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยใช้โนเอลระดับ เอส อาร์ มาแทนเป็นช่องว่าง โดยทีมยอดนิยมซีซั่นสอง ในตำแหน่งแท้งเนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้เป็นพวกลาเดสก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับ Defender ที่สามารถเอามาเปิดโล่ barrier ได้ ถ้าเราจะเล่นโนเอลเราก็จะเน้นไปทาง M Attack barrier ของลาเดสก็จะหนามากๆ อีกทั้งก็ยังได้ความอดทนเพิ่มขึ้นเลเวลสามด้วย และยังมีปิดการสถานะผิดปกติ และก็โนเอลนะครับเขาจะสามารถเปิด barrier ได้ด้วยตัวละครของเขา ยิ่งถ้าเราเอามาเล่นคู่กันกับลาเดสนะครับทีมก็จะถึกมาก และเวลาเราไปเจอทีมอื่นๆ ก็จะสู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทีมฟ้าทีมเขียว หรือเจอตัวละครของเขาเอง ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็ของอีกทีนึง หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นลาเดสนะครับเราอาจจะใช้เป็นมาร์คเพราะ passive ของมาร์คเนี่ยจะมีดีอยู่ตรงนี้เลยครับทนทานต่อ debuff กับพันธมิตรทั้งหมดในกรณีที่เรายังอัปเกรดโนเอลไปได้ไม่เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยตายได้ยากมากยิ่งขึ้น เพราะจะไม่ได้โดนพวก debuff อย่างลดเกราะลด speed ตัวแท้งสองตัวละครนี้ก็เลยจะค่อนข้างจำเป็นในการเล่นในส่วนของโหมด PVP นะครับและตัวละครต่อมานะครับก็จะเป็นโลตัสเป็นตัวละครใส่ debuff ลด speed อีกทั้งก็ยังมีเพิ่มระยะเวลาของ debuff ได้อีกด้วยนะครับในกรณีที่ศัตรูไม่มีทนทานต่อ debuff พอเขาป้าย stack debuff หมดสภาพปุ๊บโนเอลบึ้มทีเดียวนี่ก็คือหายหมดเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็จะเป็น healer healer เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวละครไหนก็ได้นะฮะอาจจะเป็นมิโมซาหรือจะเป็นตัวละครชามี่ซีซั่นสองที่จะมาพร้อมกันในตู้นั้น แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นชามี่นะครับทีมปกติก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโนเอลนะคือตัวโนเอลเนี่ยก็จะเป็นตัวละครโนเอลของเขาเองนะครับหลักๆก็จะให้ยืนพื้นเป็นแบบนี้ก่อน แต่ถ้าเรามีจูเลียสเราอาจจะสลับสับเปลี่ยน อาจจะเอา heal ออก หรือว่าอาจจะเอา debuff ออก เพราะยิ่งเรามีลาเดสก็จะได้ตัวละคร defender สายเส้นโนเอลเป็นประเภทโจมตี attacker จูเลียสก็จะเป็น attacker สายพลัง สามารถเอาสลับมาเปลี่ยนแทนกันได้ แล้วตัวละครเนี่ยก็จะหลากสีเจอได้ทุกทีมไปได้ทุกทางสู้ได้หมดเลยก็ว่าได้ อันนั้นก็คือในส่วนของ PVP นะครับแต่ถ้าเราจะไปเล่นลงด่านชนะทาง เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ขนาดนี้ก็ได้ ถ้าใครมีงบน้อยหน่อยนะครับอาจจะมาใช้แค่ทีมแบบนี้โดยใช้อาสตาแดง เพราะโดยพื้นฐานอาสตาแดงสาย defense เขาจะถึกมากอยู่แล้วในระดับหนึ่งแล้วเราก็เอาโนเอลเนี่ยมาใส่คู่กัน ยิ่งถ้าเราอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ ห้า ดาว ผมว่า น่าจะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดันเซนหรือดันอื่นๆผ่านได้หมดได้ไม่ยากแต่ในส่วนของตัวละครถัดมาเนี่ยอาจจะใช้เป็นในส่วนของชาลอตเพราะจะได้มีตัวละครใส่ debuff ลดเกราะศัตรูได้โนเอลก็จะได้ทำ damage ได้แรงมากขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่มีใส่หมดสภาพก็ตามแต่นะครับแล้วก็ healer เนี่ยใช้เป็นมิโมซาประเภทพลังก็พอนะทีมก็จะได้เป็น full แดงนะครับหรือถ้าใครมีมิโมซาเขียวโดยที่เราไม่อยากทำของเยอะก็เอามาใส่สลับแทนแต่ด้วยความที่ว่าเป็นด่านเซนการที่เราลงตัวละครชนะทางในการเล่นทีมแดงปรับเปลี่ยนแค่โนเอลจากตรงนี้ก็พอนะครับเนี่ยตัวละครพวกนี้สามารถไปทำไว้ได้เลยนะอาจจะขึ้นระดับ แอล อาร์ แค่เลเวลแปดสิบก็พอและหาของใส่ให้เขาแต่อาสตาเนี่ยถ้าทำเลเวลร้อยได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าหลักๆเขาจะเอาไปยืนชนรับ damage พอสมควรเลยนะครับส่วนในอนาคตถ้ามีอาสตาแดงล่างมารเข้ามาเราก็เอามาใส่แทนที่ก็เป็นทีมแดงถึกได้เหมือนกันส่วนฮิวแดงในอนาคตค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีนึงเนาะส่วนถ้าเราอยากเล่นเป็นทีม burst damage เราอาจจะต้องใส่ supporter สามตัวนะครับก็จะมีฟินลันตัวนี้ก็จะเอามาเพิ่ม speed เร่ง speed แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ซึ่งเขาก็จะมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลเวลสามด้วยกันยิ่งถ้ามีการ์ดของเขาด้วยก็จะดีมากนะครับแต่ณตอนนี้ผมไม่มีการ์ดของเขานะครับก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อนส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับเราก็จะใช้เป็นวิลเลียมวิลเลียมเราก็จะเอามาใช้งาน skill พิเศษต้นไม้เวทอวตารเขาจะให้ผล buff เสริมกำลังซึ่งจะลดความเสียหายที่ได้รับได้เวลา monster ตีมาเรายังได้ตอบโต้อีกด้วยนะครับแต่หลักสำคัญจะอยู่ที่การเปิด buff ตรงนี้เขาจะเพิ่มพลังโจมตีเลเวลสี่ให้เพิ่มความเร็วเลเวลสี่เพิ่มความคล่องตัวให้ได้และยังมีปิดกั้นสถานะผิดปกติด้วยในกรณีที่ฟินแลนด์เปิด skill พิเศษเขายังไม่มีเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมแต่ถ้าเขาไปเพิ่มพลังโจมตีด้วย skill ที่สองถ้าตัวละครติดคริก็จะได้แค่เพิ่มความเสียหายแต่ในส่วนของการเพิ่มโจมตีอ่ะเขาจะเอาเลเวลที่มากที่สุดของตัวละครที่มี buff เลเวลสูงก็จะได้เป็นของวิลเลียมส่วนตัวละครที่สามเนี่ยก็จะเป็นเชลลี่นะครับเชลลี่ก็จะเป็นตัวละครเปิด buff เหมือนกันแต่ buff ของเขาจะแตกต่างจากวิลเลียมก็คือเขาจะเพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มอัตรา critical เลเวลสี่และมีให้ผลดูดเลือดการที่วิลเลียมเพิ่มพลังโจมตียิ่งตัวละครตั้งต้นพลังโจมตีสูงก็ดีแล้วนะครับอันนี้ได้พลังโจมตีเวทไปอีกก็เหมือนเราจะเพิ่มทั้งสองค่าก็คิดว่าอุปกรณ์นะครับช่วงแรกเราอาจจะไม่ได้มีสายใดสายหนึ่งหลักๆบางคนอาจจะใส่คู่กันสองสายการที่เราได้ buff ทั้งสองตัวก็ถือว่าแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด buff ก็จะไม่ทับกันนะครับอันนี้ก็จะได้อีกซึ่งเขาจะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะจากตรงนี้และยังมีเพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอีก buff แล้ว buff อีกอะไรจะขนาดนั้นในกรณีที่เรามีการ์ดของเชลลี่อีกนะครับตรงนี้ก็จะได้พลังโจมตีไปอีกถึงแม้ว่าจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ได้เพิ่มนะทีมนี้ก็เลยจะเป็นทีม burst damage ให้ตัวละครโนเอลสามารถทำติดไว้ได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่เราไม่อยากเล่นสายไวเราสามารถสับเปลี่ยนตัวละครฟินแลนด์เป็นตัวละคร debuff ตัวอื่นก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่มีเชลลี่นะครับก็สามารถสลับสับเปลี่ยนไปใส่โกดเพราะว่าโกดตัวละครซีซั่นสองที่อยู่ในตู้ของเขาอ่ะใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าใครไม่มีพวก supporter แบบนี้อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งตัวละคร debuff และช่วยลงดันได้ง่ายก็จะเป็นริวเนี่ยแหละครับอาจจะเอามาใส่สลับสับเปลี่ยนไม่แทนวิลเลียมก็แทนเชลลี่เข้าไปตัว damage ก็ยังคงเดิมเป็นโนเอลฉะนั้นตัวละครที่เราต้องทำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทีมอย่างที่เห็นเลยนะครับถ้าอยากเล่นเป็นสาย PvP แน่นอนก็ต้องทำโลตัสขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องทำมิโมซาเพื่อมาเป็น healer ถ้ามีลาเดสให้ทำลาเดสไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะยังไงก็สำคัญมากๆ ส่วนถ้ามีมาร์กกับลาเดสทำตัวไหนดี ก็ให้ทำลาเดสอยู่ดี แต่ถ้าเราไม่มีลาเดสแต่เรามีมาร์กก็ให้ทำมาร์กไปให้สุดได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครของเหลือๆก็มาทำเวสโตได้ ถึงแม้ว่าแท้งเขาจะไม่มียั่วยุ แต่ตัวนี้ถ้าเอามาควบคู่กับการ์ดก็จะโหดใช่ย่อยนะครับ ส่วนถ้างบน้อยก็แน่นอนไปปั้นอาสตามิโมซาแดง แล้วก็ตัวละครชาลอตรอใส่โนเอล เราก็จะได้ทีมฟาร์มอุปกรณ์ หรือดันเขตเมือง หรือจะเป็นกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ต้องใช้ตัวละคร พวกนี้ได้ปั้นและได้ใช้ อาจจะทำตัวละครขึ้นระดับ แอล อาร์ เลเวล แปดสิบ ก็พอ แต่อย่างที่เกริ่นแอสตาเนี่ยน่าทำขึ้นร้อยมิโมซาก็น่าทำขึ้นร้อยตัวละคร debuff ก็เอาไว้ก่อน แล้วก็ไปอัดโนเอลนะครับให้ขึ้นร้อยแต่ถ้าได้โนเอลมาก่อนก็โนเอลร้อยก่อนนะครับตัวนี้ค่อยตามมาทีหลัง ส่วนถ้าใครมีตัวละคร buff เหลือฟินลันเนี่ยต้องทำอยู่แล้วนะครับเพื่อเอาไปสลับสับเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งอยากได้เป็นทีม speed จบไวโดยที่เราไม่ต้องใช้อัสตาก็ได้ แต่ถ้าอยากใส่ตัวละคร debuff ก็จัดไปนะครับเพิ่มเติม ส่วนโลตัสเอามาใส่ลงดันเซนได้ไหมด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครแพ้ทาง ถ้าเราทำถึงไม่พอยังไงก็แตกเหมือนวิลเลียมนั่นแหละ <laughs> วิลเลียมยังก้ำกึ่งอยู่เลยนะครับว่าจะแตกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับจะลง damage ไป สอง ตัวก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ตัวละครของเรา โดยใช้อาสตาแดง คู่มิโมซาและโนเอลคู่ฟินลัน ผมว่าทีมนี้จะจบไวมาก และตีตอบโจทย์ได้มากๆเลยนะครับโนเอล skill หมู่อาร์ต้าคอยเป็นตัวปิดตัว heal มี speed ได้พร้อมจบศัตรูอีกอย่างก็คือเขาจะ buff speed ทั้งตี้ buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งตี้ถึงแม้ว่าจะ buff ให้เลเวลน้อยแต่ก็ buff ให้ทั่วถึงเหมาะกับการที่เราจะเล่น damage สองตัว ส่วนถ้าใครงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นอาสตา defender แล้วก็ใส่โนเอลเข้าไป โดยในทีมก็จะมี Defender Healer Attacker จากโนเอลและก็ Supporter แต่เราไม่ได้ใช้ตัวละคร debuff เพราะถ้าเราจะใช้ตัวละคร debuff ก็อาจจะต้องไปใส่ชาร์ลอตเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำทีมประมาณนี้ดีกว่า มาให้เพื่อนๆเลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยจะจัดตั้งทีมประมาณไหน และควรที่ต้องทำตัวละครอะไรติดไว้ อยากเล่นตัวละคร PvP ยืนพื้น สอง ตัวนี้ ตัวแทงลาเดสอยากเล่น PvE ทีมแบบนี้ก็พอ มีอาร์ต้าอยากได้ damage สองตัว ก็ใช้แบบนี้ทำพวกตัวละครพวกนี้ไว้ได้เลยยังไงสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย